เออมา combo สองโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนขอเป็น ผมว่าเป็นร้อยห้าสิบเลยดีไหมทุกคน ร้อยห้าสิบเลยจัดไปเฮ้ยเฮ้ยโบนัสมาเลยกดครั้งเดียวเกินเฮ้ยเฮ้ยมาดูโบนัสเกมของเราครับเราจะบวกเท่าไหร่ตามคอนเซ็ปต์ของเราครับทุนสาม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ผมนายนะอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็อยู่ในเกมสล็อตโรม่าทุนสามร้อยของเราเหมือนเดิม เออผมขอกดเริ่มต้นที่หกสิบเลยจัดไป เออ bet วัดใจหน่อย เอ้ย combo สองมาเลยวะเออกดเทอร์โบไปเลยนะทุกคน ไม่มีทรงไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่ม เออ เออ โอ้โห เกือบไม่รอดทุกคน เหลือหกสิบบาทสุดท้าย เอ้ย เหลือเจ็ดสิบบาทสุดท้าย ได้มาร้อยหกสิบอ่ะ ขอเป็นเจ็ดสิบห้าเลย อืม combo สองมา สวย combo สามมา สวย combo สี่มา เออ combo สี่มา free spin เข้าแล้วนะครับทุกคน อ่า มาดูกันว่า ตอนสองทุ่มเนี่ย หลังจากที่เราเสียจากการไลฟ์สดไปนะครับ หนึ่งบาททุ หนึ่งหมื่นบาทถ้วนนะครับ เราจะมาเอานี่สักหน่อยกัน เอาสักสองสามพันนะครับ ไม่ซีเรียส มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เออ เออ มา เออ มา หนึ่งร้อย เออ combo สาม combo ใน เอ้ย combo สามใน free spin นะครับ ก็ได้มาหกร้อยห้าสิบแล้ว โอ้โห ได้มาหกร้อยห้าสิบนะครับสำหรับ free spin สี่ครั้งของเรา ก็เป็นเจ็ดร้อย ผมก็ยังกดเป็นเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมนะทุกคน ไปต่อ โอ้โห เออ combo สองมาครับ combo สามแน่นอนนะครับอย่างนี้ ลุ้น combo สี่ไป โอ้โห ไม่เข้านะครับ free spin นึกว่า free spin จะเข้าอีก ไม่เป็นไรครับ ก็ยังบวกอยู่ อ่ะ กดไปอีกสักหน่อยนะครับ เออ เออ มา combo สองมา โอ้โห ไม่มาว่ะทุกคน ขอเป็น ผมว่าเป็นร้อยห้าสิบเลยดีไหมทุกคน ร้อยห้าสิบเลย จัดไป เฮ้ย เฮ้ย โบนัสมาเลย กดครั้งเดียวเกิน เฮ้ย เฮ้ย มาดูโบนัสเกมของเราครับ เราจะบวกเท่าไหร่ ตามคอนเซ็ปต์ของเราครับ ทุนสามร้อยบวกสองสามพันก็เลิก ซ้ายหนึ่งที ดาบคู่มา อย่าหลบ โอ้โห นึกว่าจะ mega win สักหน่อย สามพันบาท ขอซ้ายอีกหนึ่งที ศรัทธาในข้างซ้ายนะครับ โล่ไว้หนึ่งที เรียบร้อย สี่ร้อยห้าสิบนะ เออ อ่ะ ซ้ายอีกหนึ่งที โอ้โห ศรัทธาในข้างซ้ายทุกคนเป็นไงเล่า โล่สองทีเลย ก็ซ้ายอีกหนึ่งทีเป็นดาบยาหลบนะ โอ้โหหลบได้เฉยว่ะ ขวาแล้วกัน เลิกศรัทธาในข้างซ้าย เออ เต็มเต็มครับ เปลี่ยนมาขวาได้ big win เลย เอาเรื่องนะครับอย่างนี้ เออ อ่ะ ขอกลางอย่าหลบนะลูก โอ้โห หลบเฉยว่ะ ไปกลางอีกหนึ่งที โอ้โห เรียบร้อย น่าจะกดขวาว่ะ อ่ะ ได้มา สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับ อ่า โบนัสของเรานะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอ่อ เราก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับสล็อตโรม่าทุน สามร้อย บาทของเรา บวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ใช้เวลากดไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ก็คุ้มกับเวลาที่เรา อ่า แลกไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและถูกใจแฟนเพจ Facebook แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ของเราก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมและข่าวสารใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับรีวิวเกมสล็อตโรม่า เออ เกมสล็อตโรม่า เกมสล็อตโรม่าล่าสุด เกมสล็อตโรม่า สองพันยี่สิบ นะครับ เกมสล็อตโรม่า joker นะครับ ก็ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มกว่าแล้ว ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน